ผมมันเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นครับ ก็เกิดจากที่เราไปเล่นกีฬาไปเล่นฟุตบอลมาแล้วโดนกระแทกพอล้มไปก็เลยเริ่มรู้สึกชา การผ่านี่คือเป็นวิธีสุดท้ายละนะครับ เราก็เลยต้องทำกายภาพไป คือลักษณะของอาการก็คือ เมื่อเราขับรถนานๆนะครับ ประมาณสักชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มมีการสุกปวดหลัง จริงๆเลยก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินนะครับ ที่ทำให้อาการวันนี้ก็ ค่อยๆดีนะครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ ผมวฤทธิ์นันท์ชัยพรธนะนันท์ครับ ก็ทำงานอยู่ที่เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ ผมมันเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นครับ ก็เกิดจากที่เราไปเล่นกีฬาไปเล่นฟุตบอลมาแล้วโดนกระแทกพอล้มไปก็เลยเริ่มรู้สึกชา นะครับ แรกๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ผ่านไปได้สักสองสามวันนะครับ ก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันชามากขึ้น ก็เลยไปไปพบแพทย์นะครับ ก็ตรงนั้นก็กังวลครับว่าเอ้ยเราเราชาเงี้ยจะเป็นอะไรไหม หมอก็ทำให้ให้เราทำการเอ็กซเรย์นะครับ ดูอาการก็ ผลปรากฏว่าเราเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้น ตอนแรกนั้นก็หมอก็เลยให้เราทำกายภาพนะครับ ก็แรกๆก็มีกายภาพ ทุกสัปดาห์ ก็ทำให้รู้สึกกังวลเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเราต้องเป็นหนักขนาดนี้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันครับว่าเอ๊ะทำไม มันต้องใช้เวลารักษานานนะครับ แต่ก็ก็ต้องทำไปเพราะว่าหมอบอกว่ามันมีวิธีวิธีเดียวที่จะรักษาไปก่อนในช่วงแรก เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันอีกอันหนึ่งก็คือต้องผ่า การผ่านี่คือเป็นวิธีสุดท้ายละนะครับ เราก็เลยต้องทำกายภาพไป แต่กายภาพเนี่ยเราทำต่อเนื่อง ปีกว่าๆนะครับ ก็ยังยังไม่ได้ดีขึ้น ส่วนใหญ่อาการก็จะเป็นคงเดิม คือลักษณะของอาการก็คือ เมื่อเราขับรถนานๆนะครับ ประมาณสักชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มมีการสุกปวดหลังนะครับ แล้วก็ตึง นะครับทำให้เราเดินลำบาก ครับ ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งแม่ก็มาศึกษาตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาสินค้าเนี่ยมาให้เราทดลองทานนะครับ ก็ทานมาอยู่ได้ประมาณปีปีกว่าๆระหว่างนี้ทานไปก็ยังยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรมาก ก็ยังคงที่พร้อมกับทำกายภาพไปด้วย แต่หลังจากนั้นมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็ประมาณหลังจากปีกว่าเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเอ้ยมันเริ่มเริ่มดีขึ้น พร้อมกับที่เราเนี่ยไม่ได้ไปไปหาหมอละ ก็จนทุกวันนี้ก็ยังยังคงประคองและทานไปอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ทำให้ตัวเนี้ยเวลาเรานั่งขับรถนานๆเนี่ย ได้นานขึ้นนะครับ จากเดิมที่ชั่วโมงหนึ่งเราเริ่มมีอาการก็ สองชั่วโมงถึงจะเริ่มมีอาการ ปัจจุบันก็มีทำกายภาพมีการยืดเส้นเองนะครับควบคู่กับการทำทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่ครับ ก็อาการก็ ดีขึ้นนะครับ ก็ทำให้เราไม่ไม่ปวดเหมือนช่วงแรกๆที่เราไม่ได้ทานเลย แล้วก็มีกายภาพอย่างเดียว จริงๆเลยก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินนะครับ ที่ทำให้อาการวันนี้ก็ ค่อยๆดีนะครับ ขอบคุณมากครับ